สวัสดีค่ะผักกาดหอมสวีเดนค่ะพาพี่น้องมาชมกระเทียมป่าหรือว่า ramslök นะคะที่เรานำมาปลูกไว้ในรั้วในสวนเมื่อปีที่แล้วค่ะ ตอนนี้เขากำลัง เจริญงอกงาม <laughs> เดี๋ยวจะหันหน้าจอมาให้พี่น้องได้ชมตื่นเต้นไปพร้อมๆกันนะคะคือขึ้นมาทั้งหมดหนึ่งร้อยกอค่ะกอหนึ่งก็จะมีประมาณสักสิบห้าหรือยี่สิบต้นเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะประเดิมกันที่กอนี้เลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ค่ะ เห็นชัดไหมค่ะนับได้ทั้งหมดก็หนึ่งร้อยกอนะคะกำลังงามเลยจ้ะขึ้นมาแบบนี้เลยนี่เห็นชัดขึ้นจ้ะเห็นชัดขึ้นเนาะ จะค่อยๆขยับกล้องขึ้นนะคะ เสียงคุณลัมโบตัดไม้อยู่ท้ายไร่นะคะ เห็นชัดขึ้นค่ะกองามขึ้นจ้ะ ภูมิใจภูมิใจจ้ะ ค่ะต้นเล็กๆนี่มาเพียบเลยค่ะแต่ตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นเยอะแล้วจ้ะ นับได้หนึ่งร้อยกอค่ะ วันนี้ไม่นับนะคะ <laughs> แล้วเดี๋ยวว่างๆเรามานับไปพร้อมๆกันเขาอาจจะขึ้นมาให้เรา นับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจ้ะ เดี๋ยวไปดูด้านบนกัน จ้ะ กอเขางามขึ้นงามขึ้นค่ะตรงนี้ยังเป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่เลยค่ะ ที่ต่ำตรงนี้แบบว่าเย็นมากอากาศเย็นมาก เสียงนกจ้ะพี่น้อง เสียงลมนะ ว้าวว้าว จ้ะตรงนี้โอ้โหตรงแถวนี้นะคะเนี่ยเป็นแถวไปเลยจ้ะ ตรงนี้ ข้างๆกระถางนี้นะคะ โอ้ สุดยอดสุดยอด ค่ะนี่ค่ะ ดูค่ะเป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่นะคะเกล็ดน้ำแข็งค่ะ อุ้ย ตรงนี้ค่ะพี่น้องดูค่ะที่เมล็ดเขา อ่า แก่ปีที่แล้วนะแล้วก็ร่วงหล่นลง ป๊าด ตรงนี้นะคะ กอเดิมเขาขึ้นมาเหมือนกับเราปลูกข้าวไร่อะ <laughs> ดูค่ะดูค่ะวู้ว้าวว้าวว้าวย่าดู นี่หนึ่งกอนะคะเรามานับหนึ่งกอ หนึ่งกอมีหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สิบ สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ประมาณยี่สิบห้านะคะ นี่ กอเนี่ยยี่สิบห้าแล้วร้อยกอ คิดดูพี่น้อง <laughs> เต็มป่าแน่ๆ ดูเล็กๆนี่เริ่มมา กระจายเลย โอ้โห นู่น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 จ้า นี่ กอนี้ค่ะใกล้จะเด็ดได้ละ นี่ค่ะ ตรงนี้ โห ว้าว ดูนี่ค่ะ เล็กๆ ค่ะ เขาปลิวมาติดดินอยู่ข้างโขดหินนี่นะคะ ปีที่แล้วเนาะ เมล็ดแบบว่ามาเพียบเลยค่ะ ที่เขาขึ้นอ่ะ เห็นชัดไหม มุมกว้าง มุมกว้าง โอ้โหย นี่จ้ะ นี่จ้ะ ทั้งนั้น พี่น้องจ๋า เป็นปลืด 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 จ้า เรามองตรงนี้แล้วนะคะ ชื่นใจมากค่ะ เขาขึ้นมาทุกกอค่ะ ขึ้นมาทุกกอนะคะ แล้วก็เราก็ได้ต้นเล็กจากเมล็ดเดิมเพิ่ม ขยายไปเรื่อยๆจ้ะ ภูมิใจภูมิใจมีป่ากระเทียมเป็นของตัวเองค่ะ รอแป๊บนะคะหาให้เขาโตใบงามกว่านี้ เดี๋ยวจะพาเก็บมาจัดเมนูแรกเลยจ้ะ ตอนนี้เราก็ ชื่นชมเขาไปก่อน ค่ะ ในกลุ่มนี้ดูฟื้นแล้วค่ะ แม่ย่าเหยียบวันนั้น <laughs> แม่ย่าเหยียบ นี่ค่ะ โอ้โห จ้ะ ดูดูจ้ะพี่น้องจ้ะ ร้อยกออ่ะ ภูมิใจไหม สะใจยัง ค่ะ น้องเอวลินขอมาเรื่อยๆเลยนะคะ พี่นกพี่โลกด้วยนะคะ คุณพี่นวพร พุษดีตังลำพูนตุยเนอร์เจ้าขอมาบ่อยๆ ทุกท่านเลยจ้า ค่ะ ทุกท่านเลยนะจ๊ะ ค่ะ มอบทุกท่านเลยจ้า ชื่นใจไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามอยู่ในใจทุกท่านจ้ะ เดี๋ยวจะค่อยทยอย เอ่ยชื่อไปทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณน้องออน ขอบคุณน้องออนอรไทยค่ะ พี่ออนนิชาสีสว่างเลยนะคะ ยายรำบอกว่าติดตามอยู่จ้า ขอบคุณมากๆเลยจ้า ยายเดือนสารคามด้วยนะคะ คุณพี่สิริพรปราบหนองบัว คุณพี่ไข่มุกค่ะ ท่านที่ตั้งชื่อสวนเปี่ยมสุขให้ด้วยนะคะ คุณพี่วายุลีมีเลงที่ช่วยตั้งชื่อสวนสร้างสุขให้ด้วยจากคุณพี่คัคนัน จ้าน้องสาวทางบ้านเราด้วยนะจ้าน้องจุรีพรขุนหวานหรือว่าน้องปอนะคะ บอกว่าติดตามคลิปผีแล้วอู้บายใจผีเออ <laughs> จ้าขอบคุณอย่างแรงนะน้องสาวค่ะ แล้วก็น้องปลา แล้วก็น้องเล็ก เอ่อสาวไทยทางมาเลเซียนะคะบอกว่าขอมาให้พี่ จัด คลิปภาษาใต้ให้สักคลิปค่ะเดี๋ยวจัดให้นะคะเนี่ย ตอนนี้ติด ตอนนี้ฟังรวมๆกันไปก่อนนะคะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวพี่จัดให้นะคะจัดให้เป็นพิเศษเลยค่ะ ค่ะอยากให้พูดภาษาอะไรก็บอกมาค่ะแนะนำมาขอบคุณน้องเล็กนะคะบอกว่าเดี๋ยว ให้พี่จัดภาษาใต้ให้ด้วยนะน้องเป็นคนไทยอยู่ทางมาเลเซียค่ะไม่ลืมนะคะ ไม่ลืมนะน้องสาวค่ะเดี๋ยวพี่จัดให้ค่ะรอแป๊บนึงค่ะตอนนี้เอาภาษาไทยๆไปก่อนนะจะได้ฟัง จะได้รู้ควัง <laughs> ค่ะไล่ๆคนก็จะได้รู้ควังไปพร้อมๆกันค่ะพี่พี่น้องเฮ้อ น้องไก่พี่กุลศรีพะวงศ์เจ้าของร้านลาบเป็ดบึงกาฬบอกว่าอุ้ย เข้ามาในคลิปพี่ทีไรแล้วชื่นใจค่ะ ชื่นใจไปพร้อมๆกันจ้าน้องจ๋า จ้าขอบพระคุณคุณพี่ไพเราะเจริญพาณิชย์นะคะชอบมากเลยค่ะชื่อนี้นะคะคุณพี่กฤษกรบริสุทธิ์ธรรมด้วยนามสกุลก็โอ้โห สุดยอดเลยจ้า ค่ะขอบพระคุณคุณพี่นางรัตนาด้วยนะคะอันนี้นึกออก ก็พูดนะไม่มีสคริปต์ค่ะก็เดี๋ยวจะทยอยเอ่ยชื่อทุกๆท่านเลยนะจ๊ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอมอบให้กับทุกท่านแหละค่ะ อีกน้องสาวคนหนึ่งนะคะสุกันดาค่ะขอบคุณเจ๊นักเนอร์เจ้าแล้วก็คนนี้เลยค่ะน้องเจนนรินทร์ ลำเรียงขันค่ะขอบคุณมากจ้ะน้องสาวคอมเมนต์เข้ามาทุกๆคลิปเลยค่ะ จ้าน้องยุยุวดีวาตาเบ้ทางญี่ปุ่นด้วยนะคะ จ้าขอบคุณทุกๆท่านเลยจ้าค่ะตอนนี้เดี๋ยวผักกาดหอมจะพาขึ้นไปชม กระเทียมป่าในสวนของเรานะคะมีขึ้นมาอีกเยอะเพียบเลยค่ะตามมาเลยจ้า จ้าตรงแปลงในสวนนี่ไม่ผิดหวังนะคะที่คราวก่อนแม่ย่ามาก็เก็บภาพให้ชมแล้วแต่วันนี้ผักกาดหอมเอาดินมาถมเข้าไว้ค่ะค่ะเนี่ยนะคะ ก็ขึ้นมาเยอะค่ะขึ้นมาทุกหลุมละ ตอนนี้ยังไม่พ้นดินสักเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งเอาดินมาใส่เขาไว้จ้ะ จ้ะจำได้ไหมคะที่ผักกาดหอมปลูกครั้งแรกก็คือตรงมุม หลัว ตรงแปลงผักบุ้งฝรั่งค่ะ ตอนนี้ดูนะคะนี่มาเพียบเลย จ้ะ นี่นะคะหนึ่งสอง อุ้ยเพิ่งพ้นดินก็มีจ้ะสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า จ้ะเขาเพิ่งพ้นมาแบบนี้ค่ะภาพมันไม่ค่อยชัดสิบห้าหลุมนะคะ บวกกับด้านล่าง ก็เป็นหนึ่งร้อยสิบห้าหลุม อ่ะตรงนี้เป็นเงาหนึ่งร้อยสิบห้ากอเนาะ ค่ะคูณไปแล้วคันต้นเล็กต้นน้อยอีกเพียบจ้ะ จ้ะตอนนี้กระเทียมป่าของเราก็มาเพียบนะคะตามที่พี่น้องได้ชมนี่ก็หนึ่งร้อยสิบห้ากอแล้วค่ะแล้วก็ในแปลงผักอีก ประมาณสิบห้ากอประมาณเนี้ยค่ะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกอที่เรา นับได้นะคะก็อีกหน่อยเราคงมี ป่ากระเทียมเยอะขึ้นเยอะขึ้นค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะภารกิจรออยู่เพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำไม้ทำฟืนนะคะแล้วก็ ดูแล ในรั้วในสวนนี่แหละค่ะ ฟังเสียงนกค่ะพี่น้องไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามใครก็ต้องขออภัยนะเดี๋ยวผักกาดหอมจะทยอยเอ่ยชื่อมาทุกท่านอยู่ในใจเสมอค่ะ ก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษผักกาดหอมก็จะอ่านลำบากนิดนึงค่ะเดี๋ยวค่อยทยอยจัดให้เอ่ยชื่อ take care ทุกคนนะคะ จ้ะแล้วก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามให้กำลังใจเราทั้งคู่ ค่ะจนมีมุมต่างๆเอาไว้แบ่งปัน ให้ชื่นชมกันจ้ะค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้าเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า